ครับ ถ้าพูดถึงส้มแล้วเนี่ยนะครับ หลายๆท่านก็จะนึกถึงส้มสายน้ำผึ้ง ของอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะครับ จังหวัดเชียงใหม่เรามีพื้นที่ปลูกส้มอยู่ สามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย กว่าไร่นะครับ มากเป็นอันดับสองของประเทศนะครับ ผลผลิตปีนี้เรามีผลผลิต หนึ่งแสนสามหมื่น ตันนะครับ ส้มสายน้ำผึ้งของฝางเนี่ยนะครับ กรมส่งเสริมการเกษตร ได้ ทำโครงการส่งเสริมพืชอัตลักษณ์หรือพืชที่มีความโดดเด่นเนี่ยนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาแล้วนะครับตอนนี้ส้มสายน้ำผึ้ง ของอำเภอฝางอำเภอ ชัยปราการและอำเภอแม่อายเนี่ย กำลังก้าวจาก พืชอัตลักษณ์เข้าไปสู่พืช จี ไอ เรากำลังได้รับการขึ้นทะเบียนเป็น สินค้าที่มีความเป็นเลิศนะครับ ทางด้านรสชาติ และก็คุณภาพนะครับเชียงใหม่เราส้มสายน้ำผึ้งได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ จี ไอ เรียบร้อยแล้วนะครับ ลักษณะ สำคัญของส้มสายน้ำผึ้งฝางก็คือทรงเขาจะแป้นครับ ทรงเขาจะแป้น เปลือกบาง รสชาติ หวานอมเปรี้ยวและก็ซังของเขาเนี่ยจะนิ่มซังเขาจะนิ่มนะครับอันนี้ก็จะเป็นความโดดเด่น ของส้มสายน้ำผึ้ง ฝาง นะครับ อีกประการหนึ่งที่ทำให้ส้มสายน้ำผึ้งของอำเภอฝางอำเภอชัยปราการและอำเภอแม่อายเนี่ยที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเนี่ย เนื่องจากว่าในสภาพพื้นที่ของสามอำเภอเนี่ยเป็นที่สูงนะครับสูงกว่าระดับน้ำทะเลตั้งแต่ สี่ร้อย เมตรจนถึง สองพันสองร้อย เมตร และประกอบกับในพื้นที่ของทั้งสามอำเภอเนี่ยมีบ่อน้ำพุร้อนซึ่งเวลาน้ำพุที่มันผุดขึ้นจากดินขึ้นมาเนี่ยพุ่งขึ้นมาเนี่ยมันจะละลายเอาธาตุอาหารมาด้วยและพอเข้าไปสู่ลำน้ำคูคลองแล้วเนี่ยมันก็กระจายไปสู่แปลงไร่นานำพาธาตุอาหารอันอุดมสมบูรณ์ให้กับพืชผลที่ปลูกในอำเภอฝาง จะส่งผลให้กับส้ม มีรสชาติ ดีเลิศนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ พี่น้องประชาชนทั่วไปเนี่ยถ้าอยากจะกินส้มเนี่ยนะครับส้มที่ดีและมีคุณภาพและก็ได้รับการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ จี ไอ เนี่ยตอนนี้สั่งออเดอร์มาได้เลยนะครับเพราะว่าอีกหน่อยจะหากินยากแล้วนะครับเพราะว่าด้วยรสชาติและก็ด้วยความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของส้มสายน้ำผึ้งฝางครับ ส้มสายน้ำผึ้งดีที่เมืองฝาง เฮ้